สวัสดีครับวันนี้เราจะมา รีวิวแกะกล่องไฟโซล่าเซลล์ยี่ห้อ JD Light รุ่น 88200 ให้กำลังอยู่ที่ 200 วัตต์ครับ มีของใหม่ล่าสุด กันน้ำ IP 66 นี่ความกว้างของแผง นี่เกือบศอกหนึ่ง นะครับด้านหลัง นี่ พร้อม ขาตั้ง ขายึด นี่รูปร่างหน้าตา ในกล่องมีอะไรอีก รีโมท ใส่ถ่าน ก้อนเล็กเขาแถมมาให้แล้ว2ก้อน กด ตั้งเวลาได้3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมง หรือจะกดออโต้เลยก็ได้หรือจะเปิดปิดเอง on off นะครับ พร้อมแผงขนาดใหญ่ เพื่อในการชาร์จที่รวดเร็วขึ้น นี่ขายึด แต่ไม่โดนยึด นี่กล่องนะใหญ่นะครับใหญ่มาก เกือบครึ่งตัวผมแน่ เชิบนี่แผงรุ่นนี้ พร้อมสายยาว3 เมตร อันนี้เป็นข้อมูลของแผงนะครับ ให้สเปคอยู่ที่25 วัตต์ 7.2 แอมป์ 4.5 แอมป์ 6 โวลต์นี่แหละช่างมันเถอะ นี่แผง ในการรับแดด แล้วก็ จะมีขั้วแจ็ค นะครับเดี๋ยวลองต่อเลยนะต่อให้ดูเลย ยังไงฝากกดติดตามช่อง chay_พาบินด้วยครับด้านล่างนี้ผมจะขึ้นช่องไว้ให้ ปึ๊บ นี่เสียบ แจ็คให้ตรงกัน มีเบ้าอยู่ครับ เดี๋ยวนะมองไม่เห็น เข้าแล้วปั๊บหมุนเกลียวเข้าไป ปั๊บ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  แค่นี้ก็ชาร์จได้แล้ว หันไปโดนแดด มันจะมีสถานะบอกนี่สีเขียว นี่น่าจะเต็มแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนคืนกันครับว่ามันจะสว่างหรือเปล่า โอเคครับ นะครับ
เพราะว่าถึงบอกไปก็ไม่
โอ้โหดูแส ง
แต่ยังไม่ตรวจหรอกเพราะไม่
สว่างมาก
เอาครึ่ง ละครึ่งครึ่ง
สว่างมากครับ
ครึ่งถึงที่บอก